สวัสดีค่ะสะใภ้ตุรกีแจ๋วก้นครัววันนี้นำเสนอเมนูอีกหนึ่งเมนูของอาหารตุรกีค่ะ พาซามาโพชาสึเป็นอาหารตุรกีที่รสชาติอร่อยถูกปากคนไทยแน่นอนค่ะ ลองทำทานกันดูนะคะ ไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ น้ำอุ่นค่ะ ตามด้วยโยเกิร์ตค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ เกลือค่ะ ตามด้วยไข่นะคะ ไข่เราใช้สองฟองก็ไข่แดงอีกฟองหนึ่งเอาไว้ทาหน้านะคะ ส่วนอีกฟองครึ่งนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เมื่อใส่ไข่แล้วนะคะ ตามด้วยยีสต์ค่ะ คนผสมให้เข้ากันค่ะ พอได้ลักษณะนี้แล้วค่ะ พอค่ะ ตามด้วยใส่แป้งนะคะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยเนยค่ะ แล้วก็คนผสมให้เข้ากันนะคะ คนผสมให้เข้ากันเล็กน้อยนะคะ แล้วก็นวดต่อด้วยมือค่ะ นวดต่อด้วยมือเลยนะคะ นวดจนให้แป้งเนยนะคะ ให้แบบเข้ากันดีนะคะ นะคะ พอนวดได้ลักษณะนี้นี่ใช้กำปั้นนะคะ ตอนนวดใช้กำปั้นกดลงไปค่ะ ใช้กำปั้นค่ะ พอนวดได้แป้งลักษณะนี้นะคะ พักแป้งค่ะ ครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะ ถ้าอยากให้ได้ดีก็สักหนึ่งชั่วโมงค่ะ กำลังดีเลยค่ะ ตอนนี้แป้งก็พร้อมแล้วนะคะ หนึ่งชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวเราออกมาแบ่งเลยนะคะ อุ้ยดีมากเลยค่ะ นิ่ม แล้วก็แบ่งเป็นก้อนๆนะคะ ไล่ลมออกสักนิดนะคะ ไล่ลมก่อน เนี่ย ขนาดก็ตามต้องการเลยค่ะ ถ้าอยากให้แป้งกลมสวยๆก็เนี่ยค่ะ จับตีบนะคะ จับตีบเข้า แป้งก็จะกลมสวยค่ะ เดี๋ยวมาทำตัวส่วนไส้กันเลยนะคะ ใส่ไส้ ตัวไส้ก็จะมีเนื้อนะคะ สูตรไส้เนื้อนี่เดี๋ยวจะลงให้นะคะ แล้วก็มีชีสนะคะ เราสามารถทำได้สองแบบนะคะ เดี๋ยวมาทำพร้อมกันเลยค่ะ นำแป้งนะคะมากดให้แบนค่ะ กดนะคะ กดให้ฝั่งทางอีกฝั่งหนึ่งใหญ่ไว้นะคะ ทิ้งไว้นะ เรากดแค่ฝั่งเดียวนะคะ แล้วก็กดตรงกลางนะคะ ขอบขอบอย่าไปกดนะ กดแค่ตรงกลาง เนี่ย แล้วเราก็ใส่ไส้เลยค่ะ แล้วเราก็ปิดนะคะ ปิด เนี่ยค่ะ แล้วก็กดลงไปนะคะ หรือจะใช้ตัวเนี่ยค่ะ ฝ่ามือนะคะ ฝ่ามือ กดลง หรือว่าจะใช้แบบนิ้วกดลงก็ได้นะคะ ให้เป็นแบบเนี่ยลักษณะเหมือนปากนะคะ ไข่แดงค่ะ ใส่นมเล็กน้อยนะคะ และตีผสมให้เข้ากันค่ะ ทาหน้านะคะ ทาหน้าขนมปังของเรา ก่อนที่จะทานะคะ ให้กดอีกรอบนึงนะคะ กดเนี่ยค่ะ กดให้เป็น เดี๋ยวกลับด้านก่อนนะคะ พอดีว่าไม่ถนัดด้านเลย เนี่ยค่ะ กดนะคะ สองมือนะคะ กดลงไปนะคะ ให้เป็นร่อง กดลงไปค่ะ เนี่ยค่ะ ทาให้ทั่วเลยนะคะ พักไว้นะคะ พักไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีค่ะก่อนก่อนที่จะนำเข้าอบนะคะ หลังจากพักแป้งไว้ ยี่สิบ นาทีถึง สามสิบ นาทีค่ะ นำเข้าเตาอบนะคะ ที่อุณหภูมิ สองร้อย องศา สิบห้า นาทีถึง ยี่สิบ นาทีค่ะ อบเสร็จแล้วค่ะ หอมน่าทานมากเลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ